สวัสดีครับ ชื่อยุนันท์มิลินทรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเฟสนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวครับ ก่อนหน้านี้ก็ขี่รถธรรมดารถซื้อกับข้าวทั่วไป แล้วก็อยากจะอัพซีซีเพราะตอนนั้นเห็น Forza ออกพอดี ก็เลยลองซื้อดู พอขับไปสักพักก็เจอเพื่อนๆในกลุ่ม ก็ชวนเข้ากัน แล้วก็เห็นคนอื่นแต่งกันเราก็อยากแต่งบ้าง คันนี้เป็น Forza สามร้อย นะครับครับ ของแต่งก็จะเป็นปั๊มบนซ้ายขวาอิตาลีขวาเบอร์ สิบเก้า ซ้ายเบอร์ สิบหก นะครับ แล้วก็การ์ดแฮนด์เป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม ไมล์หน้าจอเปลี่ยนเป็นของ สามห้าศูนย์ ครับกับคันเร่งเป็นของโดมิโนแล้วก็ปลอกแฮนด์เป็นของโดมิโนการสะบัดเป็นของติดรถ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ครับ ปั๊มล่างเป็นปั๊ม เอ็ม โฟร์ ขาจับ อาร์ เอส วี ครับ แล้วก็จานของ Sunstar ส่วนปั๊มหลังก็จะเป็นปักข้างโลโก้ใหญ่ครับ สายเป็นของ เอช วาย บี หน้าหลังครับ ส่วนสายถักระบายน้ำมันเครื่องก็จะเป็นของเอิร์นโช้คหลังก็จะเป็น Öhlins ตรงรุ่นครับ ล้อเป็นของ เอ็ม เค Factory ครับ ส่วนชุด fairing ก็จะเป็นคาร์บอนน้ำเงิน metallic ครับ ส่วนท่อก็ที่เลือกใช้ท่อนี้ก็เพราะว่าทำอัพซีซีมาเป็นลูก เจ็ดสิบเก้า มิลจากสำนักธรรมดาเลสซิ่งครับ แล้วก็ชุดข้างก็ไล่ข้างมาเป็นของธรรมดาเลสซิ่งเหมือนกันครับ พวกเล็กน้อยก็จะเป็นพวกน็อตเลสตามจุดต่างๆครับ สุดท้ายก็ขอฝากแฟนๆซูเปอร์ไบค์นะครับ ให้ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกกันน็อกให้เรียบร้อย อุปกรณ์ safety ขับไม่ต้องเร็วมากระมัดระวังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ